อันนี้ถ่ายยังครับพี่
ถ่ายแล้ว
สวัสดีครับผมช่างแป๊กนะครับผม วันนี้เราก็จะมารีวิวเครื่องสักนะครับ EZ Tattoo นะครับ ข้างในก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ ตัวหกเหลี่ยมแล้วก็อะไรน็อตนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเครื่องสัก ก็จะหุ้มมาให้ ตัววัสดุก็คือการดีไซน์การออกแบบก็คือดีเลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักเครื่องไม่หนักเกินไปแล้วก็ไม่เบาเกินไปครับ นี่น่าจะเป็นปรับความยาวของเข็ม อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง EZ P สาม Pro Turbo นะครับ สวยนะมันจะมีขึ้นโลโก้ของ EZ เลยนะครับผม รุ่นนี้ก็จะมีสี่สีให้เลือกนะครับ แดงเขียวแล้วก็สีเงินแล้วก็สีดำนะครับผม ระบบมอเตอร์ข้างในก็จะเป็นโรตารี่นะครับ ก็จะเป็นระบบเหวี่ยงมอเตอร์แบบปรับเองได้ด้วยนะครับ เวลาเราปรับแล้วก็ต้องถอดเครื่องหมุนง่ายๆเลยครับ หมุนหมุนออกมาอย่างนี้ ให้ปรับตรงหกเหลี่ยมนะครับผม แล้วก็ไข แล้วก็จะไขในช่วงนี้นะครับ ปรับ stroke ความถี่ของ stroke บอกเป็นตัวเลขเล็ก ๆ อยู่ตรงนี้นะครับผม ขี้เกียจถอดมาปรับ stroke บ่อยๆ แล้วก็ปรับเป็นประมาณสัก สามจุดห้า มันก็จะใช้ได้ทั้งเส้นทั้งสีทั้งเงาเลย ไม่ต้องปรับบ่อย ผมก็จะใช้ประมาณนั้นเหมือนกัน วัสดุจากอลูมิเนียมนะครับผม ที่ทำมาจากเครื่องบิน ความยาวของ stroke ของเครื่องตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ สามจุดศูนย์ ถึง ห้าจุดศูนย์ เราก็ปรับได้มันก็จะมี สาม สามจุดห้า สี่ แล้วก็ สี่จุดห้า แล้วก็ ห้า ประมาณนี้ แต่ว่าข้างในมันมีบอกนะ ถ้าจำไม่ได้ ผมเนี่ย <laughs> จำไม่ได้ แรงดันไฟก็จะอยู่ที่ ห้าถึงสิบสอง น้ำหนักก็จะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กรัมนะครับ พอดีครับ ไม่ ไม่หนักมาก แล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไป แบตตัวนี้นะครับ ชาร์จทิ้งไว้ สอง ชั่วโมง ก็จะใช้ได้ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับผม ในการทำงานนะจะอยู่ที่ ห้า ชั่วโมง หรืออาจจะนานกว่านั้นก็อยู่ที่กำลังไฟที่เราใช้ ความจุแบตก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับผมโอเคครับ อดใจรอไม่ไหวแล้ว เราลองไปใช้งานกันเลยครับ กำลังลอกเลยฮะ ทำไปเจ็ดชั่วโมงแล้วนะ
อันนี้เราอวดปะเนี่ย
ไม่ค่อยได้อวดโชว์ฮะ โชว์
ช่วงนี้ดูสดชื่นนะครับ งานญี่ปุ่นกลับมารัวๆ
ช่วงนี้ร้อนเงินครับผม พอดีเพิ่งได้บ้าน ต้องรีบเข้าไปอยู่
อ๋อมีภาระ
มีภาระช่วงนี้มีภาระ
อ๋อ
งานวันนี้ก็จะเป็นงานรูปแบบญี่ปุ่นนะครับผม เป็น Neo จะไม่ใช่ Tradition ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียวเข้ามาผสมซามูไรที่เป็น detail เป็นหัวกะโหลกเป็นอะไรเงี้ยครับ ลูกค้าเขาเป็นคน วาง story มาให้ แล้วก็ดีไซน์ตามความต้องการของลูกค้านะ เวลาเราแกะเข็มออกมานะครับ เราก็กดตัวนี้ขึ้นมาดูหน่อย ก็ดูข้างๆว่าเข็มมันเอียงขึ้น หรือว่าเอียงลงลงไป มันเอียงขึ้นมากเกินไปไหมอะไรเงี้ยครับ เวลาทำงานเราจะได้ทำงานได้สะดวกขึ้น ถ้ามันขึ้นไปนิดนึงเราก็อาจจะกดให้ลงมาหน่อยหนึ่งนะ ให้เข็มกลับมาตรงเหมือนเดิม
สำหรับใครที่สนใจเครื่องสัก EZ P สาม Turbo นะครับ สามารถสั่งกับเราได้เลยนะครับ ราคาแบตหนึ่งก้อน หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แบตสองก้อน เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
ตอนนี้ก็ยังทำงานปกตินะครับ เสถียรดี สำหรับผมอาจจะ ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ แต่โดยรวมถือว่าดีครับ เพราะว่าเครื่องสักแต่ละเครื่องนี่คือมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะ
แล้วจากตัวเครื่องนี้ที่ได้ใช้เนี่ยมีมีข้อดีที่อยากแนะนำ
ข้อดีที่เห็นหลักๆเลยคือเครื่องค่อนข้างจะเสถียรครับ ตอนนี้สโตรกมันถี่มากเลยนะครับ มันอยู่ที่ สามจุดห้า กำลังดี
สำหรับใครที่สนใจเครื่องสัก EZ P สาม Turbo นะครับ สามารถสั่งกับเราได้เลยนะครับ ราคาแบตหนึ่งก้อน หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แบตสองก้อน เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss. See, I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact.
Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything.